กีตาร์ไซส์เล็กนะครับ โดยเฉพาะไซส์3/4 โมเดลที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรดีเกินตัวนี้ครับ Taylor GS Mini ครับ fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Taylor ตัวนี้คือ GS Mini และเป็นไม้ Koa ครับ อย่างที่บอกว่าไซส์3/4เนี่ยไม่มีอะไรดีเกิน GS Mini และ top ของ
ไฟก็สวย
GS Mini คือไม้ Koa แบบนี้ครับ ตัวนี้ชื่อน้องด่างนะเจ้าของบอก ทำการวัด action เลยนะครับสำหรับไม้ Koa เดี๋ยวผมจะมีอธิบายท้ายคลิปว่ามันพิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้สายเบสค่อนข้างสูงสายคอร์ดสูงนิดหน่อยนะครับ เช่นเดียวกับด้าน nut นะครับ แล้วผมเคยบอกไปนะครับว่ากีตาร์เนี่ยมันรู้จักกันและมันคุยกัน วันนี้ GS Mini Koa มาที่ร้าน 2 ตัว เลยตัดคลิปให้ก่อนวันนี้วันที่ 3 มิถุนายนนะครับ 2568 มาพร้อมกัน 2 ตัว เช้ากับบ่ายนะฮะ ตัวนี้คอตกท้องช้างนิดหน่อยนะครับ ผมจะยังไม่ขันนะครับ เพราะว่าในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับว่า Taylor เนี่ยชอบคองอนิดๆแล้วรู้สึกว่ามันสั่งงานได้ดีมัน
คองอนิดแต่เทเลอร์เนี่ยชอบคองอ
ring มันลั่นดีนะครับ
ไปลองคอตรงเป๊ะแล้วเล่นไม่ค่อยดี
เซตจากคอนิดหน่อยนะครับ สาย 6 วัดได้เท่านี้นะครับ สาย 1 วัดได้เท่านู้นนะครับ
ก็
แต่ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าท้ายคลิปผมขันคอเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ทำการถอดสายเก่านะครับ เดี๋ยวตัดใส่ขวดพลาสติกนะครับ แล้วเจ้าของเลือกใช้สายใหม่นะครับ เป็น Elixir PHOSPHOR BRONZE เบอร์ 12 นะครับ ซึ่ง action เดิมหรือสายเพิ่งตัดเมื่อกี้เป็น action ของโรงงานสายโรงงานนะครับ เป็น Elixir เบอร์ 13 ซึ่งไอเดียเนี่ยใส่มาเพื่อชดเชย body ที่เล็กของกีตาร์นะครับ แต่หนักมือคนไทยไปหน่อยนะฮะ
กรรมนิเทศทับ
mark ด้วยเมจิกได้องศาเฉียงๆแบบนี้ครับ
โอ้โหสองคนเลยครับ
ทำการแต่งด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือ ตัวนี้ตัวรับเสียงอยู่ด้านข้างนะครับ ตอนถอด saddle เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมขันตัวรับเสียง 3 ปุ่มนะฮะ ด้านซ้ายของ saddle นะครับ โอเคได้องศาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เตี้ยลงแน่นอน ตัวนี้ยัดยากหน่อยนะแน่นฟิตพอดีเป๊ะเลยนะ วัสดุที่ใช้ทำ saddle นะครับ แข็งกว่าด้าน nut นะครับ เป็นวัสดุสังเคราะห์ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดี มันแข็งกว่า NuBone และมีความเหนียวนะครับ แต่ด้าน nut เนี่ยเป็น NuBone เหมือนกีตาร์ NuBone ทั่วไปนะครับ ใส่สายจากในไปนอกนะครับ ด้านลูกบิดสาย 3 แต่งรูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ให้คมนะครับ แล้วก็แต่งให้ radius เท่ากัน แอบขันคอนิดหน่อยนะครับ คอตรงกว่าเดิมเล็กน้อย เสร็จแล้วทดลองเล่นหน่อยครับ ตัวนี้คือ Taylor GS Mini นะครับ ตอนแรกนึกว่ามะฮอกกานีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่นะ เป็น Koa book match หมดเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีความสมมาตรกันแม้กระทั่งด้านก้นนะ ด้านซ้ายสมมาตรกัน ด้านนี้ ทึบใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ทึบ book match คือการที่เป็นไม้ชิ้นหนึ่งนะครับ ผ่าตรงกลางแล้วแบออกสองข้างซ้ายขวาเงี้ยเหมือนเปิดหนังสือ นี่คือ book match แต่ตัวนี้ book match ทั้งตัวแล้วเป็น Koa โอ้ราคาขึ้นแน่นอน สัก 5-6 ปีที่แล้วมั้งที่มีข่าวว่าฮาวายไฟไหม้อะคือไอ้มะฮอกกานีเนี่ยมันคือ Koa คือมะฮอกกานีชนิดหนึ่งที่ชอบขึ้นแถว รอบภูเขาไฟ แล้วมันมักจะโตไม่ทันเพราะมันโดนลาวา เลยเป็นไม้ที่มีราคาแพงแล้วก็เสียงนะที่เพื่อนๆได้ยินนะมันมีความ อบอุ่นและโปร่งอยู่ข้างในนะมันไม่พุ่งเหมือน spruce ถ้า spruce มันจะพุ่งใสแต่เนี้ยมันจะอบอุ่นแล้วก็อบอวลอยู่ข้างในในกล่องของมันนะ กลับอ่อนนุชครับ เรียบร้อยนะครับ และนั่นคือ Taylor GS Mini Koa นะครับ ตัวนี้ชื่อน้องด่างนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้กีตาร์ตัวเล็กตัวนี้คือท็อปสุดของยอดพีระมิดนะครับ เพราะว่าเป็น Taylor GS Mini Koa นะครับ เดี๋ยวอีกตัวตามมาติดๆนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่าน และเราพบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ